สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับที่อยากจะมาบอกต่อแล้วก็แนะนำกันด้วยเป็นตัวช่วยที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขทุกครั้งในการทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็การอาบน้ำนั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะมีสุขภาพผิวที่ดีบางคนก็หาไม่ว่าจะเป็นครีมเซตหรือว่าโลชั่นมาประโลมผิวนะฮะแต่ว่าคุณลืมนึกไปหรือเปล่านะครับว่าขั้นตอนแรกในการดูแลผิวนั่นคือการทำความสะอาดผิวกายและตัวช่วยที่ดีครับผมแนะนำเลยสำหรับตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายกับสบู่กลูต้าออร่า by layshi ตัวนี้ครับสารสกัดหลักๆของเขาก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่จะเป็นสครับนะฮะในการผลัดเซลล์ผิวเก่าบำรุงเซลล์ผิวใหม่นะครับนอกเหนือจากนั้นนะฮะยังมีสารสกัดจากตัวกลูตาไทโอนในการเพิ่มความขาวสว่างกระจ่างใสให้กับผิวของคุณอีกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยตัวก้อนสบู่นะฮะก็จะทำออกมาในรูปแบบของก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะมีกลิ่นหอมด้วยสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งสภาพผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะครับเพราะว่าเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะฮะตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัวช่วยในการลดเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวต่างๆหรือว่าสิ่งสกปรกในการอุดตันรูขุมขนนะฮะที่บริเวณใบหน้าแล้วก็นี่เลยแผ่นอกหรือว่าแผ่นหลังที่ก่อให้เกิดความไม่มั่นใจนั่นเองครับวิธีการฟอกฟอกง่ายๆเลยนะฮะเคล็ดลับคือฟอกทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีหลังจากนั้นล้างออกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟอกด้วยสบู่ตัวนี้กับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายกันดีกว่าครับ และแล้วหลังจากนี้นะครับก็ฟอกทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเมื่อมีการทำความสะอาดแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของสบู่ตัวนี้จะเป็นยังไงครับ และแล้วหลังจากที่ผมนั้นได้มีการฟอกด้วยสบู่กลูต้าออร่า by layshi ไปแล้วนะฮะต้องบอกครับว่าฟองเยอะมากๆแล้วก็ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีนะฮะที่มีการฟอกไว้กับผิวหน้าและผิวกายเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนี่เลยผิวหน้านะฮะก็สะอาดหมดจดนะฮะเกลี้ยงเกลาพวกสิ่งสกปรกหรือว่าเครื่องสำอางก็หลุดออกไปนะฮะทำให้หน้าของผมนั้นบางเบาเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนผิวกายมาดูประสิทธิภาพกันนะครับซึ่งข้างนี้คือข้างที่ฟอกส่วนข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ฟอกนะครับเห็นไหมฮะว่าเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยนะครับจะเพิ่มความละเอียดให้กับผิวนะฮะแล้วก็เติมน้ำให้กับผิวรวมไปถึงความสว่างกระจ่างใสให้กับผิวอีกหนึ่ง step ด้วยส่วนข้างนี้ไม่ได้ฟอกนะฮะก็จะมีผิวที่กระด่างกระดำอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่อยากจะหาตัวช่วยในการ clean ไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกที่เกิดขึ้นกับผิวหน้าหรือว่าผิวกายของคุณนะครับผมแนะนำเลยสำหรับตัวช่วยดีๆนะฮะที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายกับสบู่กลูต้าออร่า by layshi นั่นเองครับ